ปารีสแซงต์แชร์กแมงส่อทีมแตกแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ประธานใหญ่นะครับ คิเลียน เอ็มบัปเป้ได้แจ้งกับบอร์ดบริหารของ เปแอสเช นะครับว่าเขาจะไม่ต่อสัญญากับทีมอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็คือจะไม่ใช้ออปชั่นสองบวกหนึ่งของเขาน่ะที่จะขยายสัญญาไปอีกหนึ่งปีจะไม่ใช้ออปชั่นนั้นแล้วนะครับ ขอให้ทีมนะฮะไม่ต่อแล้วนะครับ จะออกจากรูปแบบไหนก็แล้วแต่จะปล่อยให้หมดสัญญาไปหรือว่ายังไงก็กูไม่อยู่แล้ว นั่นแหละครับ ตอนนี้เนี่ย งานเข้าเลยนะครับ เพราะว่าสโมสรเนี่ยโกรธจัดเลยนะ เพราะว่าทำไมถึงไม่แจ้งให้เร็วกว่านี้นะฮะ มาแจ้งอะไรเอาตอนนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดสโมสรเนี่ยไม่รีบขายเขาออกไปภายในซัมเมอร์นี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขายเอ็มบัปเป้ออกไปในราคาที่ถูกลงกว่านี้เยอะมากๆ หรือขั้นอาจที่จะต้องเสียฟรีไปเลยก็ได้ ซึ่งมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วว่าสโมสรไม่ต้องการจะให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบดำเนินการอย่างเร็วร้ายสุดก็ต้องขายออกไปให้ได้ภายในซัมเมอร์นี้ให้ได้เร็วๆที่สุดนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเปแอสเช่แล้วก็ทางท่านประธานเอ็มเนี่ยก็กำลังถกเครียดประชุมกันอย่างหนักหน่วงเลยครับว่าจะมีทางออกแบบไหนได้บ้างนะครับ กับการที่วางบอมของท่านของท่านประธานเอ็มในครั้งนี้นะครับ ว่าทำไมทำอะไรถึงไม่ปรึกษากันก่อนเลยนะ มาถึงก็เอาอย่างนี้เลยเหรอนะฮะนี่แหละ ข้อเสียของการที่ให้อำนาจกับนักเตะคนใดคนหนึ่งมากเกินไป ให้นักเตะคนหนึ่งมีอำนาจมากกว่าสโมสรมากเกินไป ถึงขนาดที่ว่าแบบมีอำนาจมากกว่านักเตะระดับตำนานอย่างเมสซี่ หรือรามอสอะไรเงี้ยคือฝีมือ ผมไม่กังขาเลยนะ ความเก่งกาจของเอ็มบัปเป้แบบผมผมผมยอมเลยผมซูฮกเลยว่าแบบโหคนนี้แม่งคือตัวแทนของโรนัลโดคนต่อไปยังได้เลย แต่เรื่องพฤติกรรมเรื่องแบบสิ่งต่างๆที่ที่ข่าวเขาเอามาตีแผ่ หลายๆอย่างก็คือมันก็คือเด็กคนหนึ่งจริงๆนะฮะการตัดสินใจมันไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะมากุมชี้ชะตา control พวงมาลัยของสโมสรระดับโลกได้หรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจของเปแอสเช่เนี่ยมันผิดตั้งแต่แรกแล้วที่จะ ให้อำนาจกับประธานเอ็มเขาขนาดนั้นนะครับแค่ให้แค่เงินก็เต็มที่แล้วอะแต่ดันให้อำนาจเขาขนาดนั้นน่ะมันก็เสียเนี่ยครับสุดท้ายเนี่ยหอกเล่มนั้นมันก็ย้อนมาทิ่มแทงตัวเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังประชุมเครียดกันอยู่แล้วก็ พร้อมกับที่แบบขีดเส้นใต้ไว้เลยว่ารับรองว่าความรายละเอียดในการประชุมเนี่ยจะไม่มีทางรั่วไหลออกไปเด็ดขาดแน่นอนครับรอจนกว่าจะประชุมอย่างให้เสร็จสิ้นนั้นก่อนนะครับและจะออกมาแถลงทีเดียวนะครับว่าจะเอายังไงกับเอ็มบัปเป้นะครับซึ่งก็ถึงขนาดที่ว่าพี่ฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ออกมารายงานข่าวนี้กันเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสื่อต่างๆรวมถึงเหล่าตำนานนะครับก็ได้ออกมาคาดการณ์กันเลยนะครับว่า ปารีสเนี่ยต้องรีบงัดแผนสองด่วนเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าการประชุมกับเอ็มบัปเป้นั้นไม่เป็นที่น่าพอใจหรือว่าไม่สามารถตกลงได้เอ็มบัปเป้ต้องการที่จะย้ายทีมจริงๆเนี่ยคนที่เขาจะมาแทนเอ็มบัปเป้เนี่ย ต้องเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ กลายเป็นว่างานเข้าพวกกูอีก <laughs> งานเข้าพวกกูอีก ดาวซัลโวของกู สามสิบ ประตูต่อฤดูกาลจะเอาไปตอนนี้เนี่ยนะ ไม่ได้ เราก็ยังหาตัวแทนซาลาไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วไม่รู้ว่าการขายซาลาไปเนี่ย อืม จะได้สักเท่าไหร่ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงร้อยล้านหรือเปล่า ไม่รู้นะ ตอนนี้ไม่รู้ มูลค่าการตลาดของซาลาเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าลิเวอร์พูลไม่มี plan ที่จะขายรวมถึงแฟนๆก็ไม่ได้เตรียมใจว่าจะขายซาลาไปด้วย นะฮะ คือพี่ร็อบบี้ฟาวเลอร์เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าอ่าถ้าเขาจะหาใครไปแทนเอ็มบัปเป้หรือไปแทนเมสซี่จริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นซาลาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าทางปารีสเนี่ยจะมีการมีผลประชุมยังไงกับท่านประธานเอ็มบัปเป้นะครับว่าเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหญ่ พอสมควรเลย ซึ่งก็เชื่อว่าการที่เอ็มบัปเป้เนี่ยตัดสินใจกระทำการเช่นนี้เนี่ยน่าจะมาจากการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคว้าทริปเปิลแชมป์ได้แหละครับ เป็นเรียกได้ว่าฮาลันเอฟเฟกต์มากกว่า เพราะฮาลันเนี่ยย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ได้คว้าความสำเร็จทุกอย่างที่นักเตะคนหนึ่งควรจะได้บนโลกนี้มาแล้วยกเว้นฟุตบอลโลกนะ คว้าทุกอย่างมาครอบครองแล้วเรียกได้ว่าเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองอาจจะไม่ได้รวยเท่ามึงอะเป้ แต่ว่าเรื่องอื่นกูหล่อกว่ามึงเยอะอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเอ็มบัปเป้น่าจะคิดว่าแบบมันไม่ได้แล้วว่ะ คือเงินไม่ใช่ทุกอย่างแล้ว เงินมันไม่ตอบโจทย์เขาแล้วนะครับ จากนี้ไป เขาน่าจะต้องการเกียรติยศและก็ชื่อเสียงมากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะที่จะทำให้คว้าสิ่งนั้นมาได้ คือต้องออกจากปารีสแล้วไปอยู่สโมสรที่ สามารถให้สิ่งนั้นกับเขาได้นะครับ นั่นก็อาจจะเป็นเรอัลมาดริดหรือว่าสโมสรใหญ่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ เขาถึงจะประสบความสำเร็จแบบที่ฮาลันได้รับได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะจบยังไงนะครับกับซีรีส์ของประธานเอ็มบัปเป้ครับ